5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 ครับ วันนี้อยู่กับผมเซียนบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะฮะ และแน่นอนครับเราเปิดด้วยการเช็คกันบ้านเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกครับผมแอสตันวิลล่าชนะโบโลญญา1-0 ครับ ต่อแอสตันวิลล่าครึ่งลูกบินนี้บวกเต็มนะครับ ตัวที่ 2 ครับผมเรนเจอร์แพ้คาบ้านให้กับเก้ง0-1นะครับ ต่อเรนเจอร์ราคาเสมอเนี่ยโดนนะครับ แต่สกอร์ต่ำ3ลูกถ้วน อันนี้บวกนะครับ เสียดายนะเรนเจอร์โดนใบแดงฮะ ตัวที่ 3 ครับยังบอยแพ้พานาธิไนกอส1-4นะครับ คู่นี้ผมดันไปให้อยู่ต่อยังบอยนะครับ ก็โดนไปนะฮะ ตัวที่ 4 ครับผมโตริโนชนะปิซ่า1-0ครับ คู่นี้เนี่ย2บินบวกหมดเลยนะครับ ต่อโตริโนครึ่งลูก แล้วก็สกอร์ต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ ยิ้มแย้มครับ และตัวสุดท้ายครับผมเรอัลโอเวโดแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป1-3ครับ คู่ที่ผมให้อยู่ต่อบาร์ซ่าลูกครึ่งควบ2ก็บวกไปครึ่งหนึ่งครับ เท่ากับว่าผลงานเมื่อวานนี้ถือว่าก็พอได้อยู่เนาะดีขึ้นตามลำดับนะครับถ้าเทียบกับ 2-3 วันที่ผ่านมานะฮะขณะที่ใน VIP นะครับผมให้เน้นมากๆเลยไปที่ต่อแอสตันวิลล่าครึ่งลูกนะครับก็บวกกันไปตามระเบียบนะครับยินดีด้วยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ช่วง 3-4 วันก่อนนี่พาเละเทะออกทะเลไปหน่อยนะครับ2วันนี้ผมเลยเน้นแบบเน้นมากๆเลยผมบอกเลยนะนั่งทำข้อมูลทีนี้ครึ่งวันกันเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูฟุตบอลวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมก็วันศุกร์เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอล Friday Night นะครับของแต่ละลีกซึ่งเตะกันแค่แบบลีกละคู่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ 5 คู่ 5 ลีกไปเลยตามนี้นะครับผมแต่กิจกรรมทายผลสกอร์ผมเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับฝากไปด้วยละกันนะในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวเรามา ทายผลสกอร์ชิง iPhone กันนะครับใครสนใจก็ติดตามไปได้นะครับผมกด subscribe YouTube ไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารทางนี้นะครับหรือถ้าอยากถามหลังไมค์อยากพูดคุยอยากสมัคร VP ครับผม LINE @บอม88นะครับผมและทีมงานเนี่ยยินดีตอบคำถามทุกท่านนะครับยังไงทักมาพูดคุยกันได้นะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้ง5คู่ในวันนี้กันเลยครับ คู่แรกนะครับผมเวลา 1:00 ตรงครับเราไปที่ศึกฟุตบอลเนเธอร์แลนด์เอเรดิวิซีลีกนะครับวันนี้ทเวนเต้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอร์จูน่าซิตตาร์นะครับผมโดย 6 นัดที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นทเวนเต้ผลงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับมีเป็นแค่7คะแนนเท่านั้นครับยิง9เสีย8ประตูได้เสียบวก1รั้งอยู่ที่อันดับ11นะครับโดย5นัดหลังสุดของทเวนเต้นะครับคือการชนะ2เสมอ1และแพ้2เกมครับแต่อย่างน้อยที่สุดครับผมมันเริ่มมีสัญญาณดีตรงที่ว่า2เกมล่าสุดของทเวนเต้เนี่ยพวกเขาไม่พ่ายเลยนะครับเปิดบ้านเสมอ NAC เบรดา2-2และล่าสุดครับเหมือนจะคืนฟอร์มครับบุกไปถล่มสปาร์ตารอตเทอร์ดัม5-1เลยทีเดียวขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนฟอร์จูน่าซิตาร์นะครับผมอันดับดีกว่าทเวนเต้นะพวกเขารั้งอยู่ที่6นะครับ6นัดมี10คะแนนครับยิง10เสีย9ประตูได้เสียบวกอยู่1ลูกฮะโดย5นัดหลังสุดของทางฝั่งซิตาร์นะครับชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอูเทรมาได้นะฮะ1-0ครับแต่ต้องบอกก่อนครับว่าเกมเยือนของซิตาร์เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะแพ้นะมีบุกชนะเทลสตาร์ได้เกมหนึ่งนะครับส่วนสถิติการเจอกันโดยรวมแน่นอนทเวนเต้ดูดีกว่าอยู่แล้วเพราะเป็นทีมใหญ่กว่านะครับและ3เกมหลังสุดครับที่ซิตาร์บุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ไม่เคยเอาชนะทเวนเต้ได้เลยนะครับเป็นการแพ้ไป2แล้วก็เสมอ1เกมโดยเกมล่าสุดที่เจอกันที่สนามแห่งนี้ครับจบลงในการเสมอกันไป 1-1ฮะในขณะที่สภาพความพร้อมนะครับผมเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะเพราะผมว่าหลายๆคนก็คงไม่รู้จักนักเตะของทั้ง2ทีมสักเท่าไหร่นะครับทางฝั่งของทเวนเต้นะครับผมกองกลางนะครับอย่างมาเทสคิโอโลนะครับผมที่เป็นตัวหลักนะรวมไปถึงทางด้านของแซมแลมเมอร์นะครับอีกหนึ่งรายเนี่ย2ตัวนี้เจ็บนะครับซึ่งก็เจ็บมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วลงสนามไม่ได้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมลงสนามก็ได้ทั้งหมดครับโดยตัวชูโรงของทีมครับจะเป็นกองหน้าวัย 36 ปีอย่างริกกี้ฟานวูฟวิงเกลนะครับผมที่ทำประตูได้ 2 นัดติดต่อกันแล้วรวมไปถึงแบ็คขวานะครับอดีตทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด U19 และ U23 อย่างบาร์ตฟานรูทนะครับผมแล้วก็พี่น้องตระกูลรอตด้วยนะฮะเป็นปีกขวาครับแดนรอตแล้วก็แบ็กซ้ายอย่างแมตต์รอตนะครับวันนี้พร้อมลงสนามมาได้ทั้งหมดครับก็ถือว่าค่อนข้างเป็นทีมที่ชุดใหญ่แล้วกันนะใหญ่สุดแล้วล่ะของทเวนเต้ณนาทีนี้นะครับขณะที่ทางฝั่งของฟอร์จูน่าซิตาร์ทีมเยือนนะครับผมตัวเจ็บเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยฮะแต่ถ้าว่าทุกตัวครับก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วครับไอ้ที่เห็นฟอร์มดีๆเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ไอ้พวกนี้อยู่แล้วดังนั้นผมถือว่าซิตาร์เนี่ยค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวโดยตัวที่น่าสนใจครับคือกองกลาง playmaker ทีมชาติโมร็อกโกอย่างโมฮัมเหม็ดอีฮาตาเรนนะครับผมโอ้ชื่ออ่านยากมากเลยตัวนี้ยังไม่ติดทีมชาติด้วยขออภัยครับแต่เป็นนักเตะสัญชาติโมร็อกโกครับเล่นดีมากนะตัวนี้น่าจับตามองนะครับแล้วก็มีกองหน้าอย่างพีเตอร์สันอีกหนึ่งรายด้วยในวัย30 ปีเป็นกองหน้าตัวเก่าของทีมนะครับผมอย่างว่านะซิตาร์เนี่ยเป็นทีมระดับแบบเกรด B ลบเลยล่ะของลีกนะครับดังนั้นนักเตะก็จะไม่ใช่เป็นนักเตะแม่เหล็กสักเท่าไหร่จะว่าไปก็ทั้งคู่นะฮะถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นครับผมแน่นอนครับทเวนเต้เปิดตัวมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะในช่วงต้นฤดูกาลครับถ้าเทียบแล้วซิตาร์เขาดูดีกว่าแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพของทีมนะครับตัวผู้เล่นนะครับรวมไปถึง สเกลของทีมนะครับทเวนเต้เหนือกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมซิตาร์เองอาจจะเป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้เหนียวแน่นนะครับแต่ว่าแหมทเวนเต้เองเล่นในบ้านเนี่ยผมว่ามันก็ควรจะต้องฟื้นได้แล้วมั้งเพราะว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยคือพวกเขาก็ถล่มสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 5-1 เลยนะครับแล้วเหมือนว่าฟอร์มเนี่ยจะค่อยๆฟื้นขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับผมคือผมมองว่าด้วยเกมที่แบบมันก้ำกึ่งแบบเนี้ยทเวนเต้เป็นเจ้าบ้านอ่ะผมว่าพวกเขาน่าจะใส่สุดเต็มที่มากกว่าครับเกมรุกก็ดีครับแต่เกมรับเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเสียประตูง่ายหรือเปล่าคู่นี้บอกไปก่อนเลยครับว่าสกอร์สูงเนี่ยน่าลงทุนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นบินที่1ที่ผมให้เป็นบินนำเลยคืออยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมอันเนี้ยผมว่าโอกาสได้สูงมากๆนะครับส่วนจะเชียร์ต่อหรือรอง อันนี้คิดหนักนิดนึงนะแต่พอเห็นฟอร์มทเวนเต้ล่าสุดแล้วผมว่าขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นละกันนะเชื่อว่าชนะแต่ชนะแบบมีประตูทั้ง2ฝั่งนะครับ 3-1 4-2 4-3 อะไรแบบเนี้ยนะฮะผมลองดูแล้วกันสรุปคู่นี้นะครับเน้นไปที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3เป็นบินหลักครับและเชียร์เบาๆย้ำว่าเชียร์เบาๆนะอยู่ที่ทเวนเต้ราคา1ลูกถ้วนครับคู่ที่2ครับเราไปดูศึกบุนเดสลีก้าเยอรมันกันบ้างเวลา 1:30 นนะครับวันนี้ที่อาริอันส์อารีนาครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนนะครับผมโดยทางฝั่งของเสือใต้ครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงตามคาดนะครับผม4นัดเก็บได้12คะแนนเต็มครับ ยิงไปถึง 18 ลูกครับเสีย 3 ประตูได้เสียบวก 15 นะฮะผลงานนี่ถือว่าโคตรดีเลยครับและถึงณขณะนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับรวมทุกรายการบาเยิร์นมิวนิกชนะมาโดยตลอดเลยนะครับผมรวมถึงเกมยุโรปครับที่ชนะเชลซีในบ้านด้วย3-1 และเกมล่าสุดในลีกครับคือการบุกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์และถล่มกลับมาได้4-1 นะครับ เกมรุกนี่คือแบบโคตรดุฮะบาเยิร์นบอกเลยว่าดุจัดฮะส่วนทางฝั่งแวร์เดอร์เบรเมนครับฤดูกาลนี้เนี่ยดูแลอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ4นัดผ่านมาพวกเขามีเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นครับรั้งอยู่อันดับ14นะครับยิง8เสีย10ประตูได้เสียติดลบอยู่2ลูกนะครับผมเกมรุกเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในขณะที่เกมรับนี่ก็ค่อนข้างแย่นะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยเบรเมนเล่นในบ้านแพ้ไฟบวกคาถิ่นเลยฮะ0-3 ครับก่อนหน้านั้นบุกไปชนะกัดบัตร 4-0 ย้อนกลับไปเปิดบ้านเสมอเลเวอร์ 3-3 ครับคือบอกตรงๆครับฟอร์มของเบรเมนเนี่ยคาดเดาลำบากซะเหลือเกินครับผมแหมไม่รู้ว่าจะมาทรงไหนยังไงบางวันเล่นดีก็ดีครับบางวันแย่ก็แย่แต่ที่แน่ๆเจอบาเยิร์นเมื่อไหร่ส่วนใหญ่มักจะแย่ครับฤดูกาลก่อนนี่โดนบาเยิร์นตบไปกลับเนี่ย8ลูกนะครับแบบยิงประตูไม่ได้ฮะเกมที่อาริอันส์อารีนาแห่งนี้บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะเบรเมน3-0 ขณะที่บ้านเบรเมนครับบาเยิร์นบุกไปตบถึงถิ่นฮะ5-0 อันนี้คือผลงานการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับและการเจอกันของทั้งคู่10นัดหลังสุดย้อนหลังไปครับบาเยิร์นชนะ9เบรเมนชนะ1เกมนะครับผมคือแบบมันค่อนข้างจะห่างชั้นกันเยอะมากๆเลยฮะขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมเจ้าถิ่นบาเยิร์นของแวนซองกอมปานีครับตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนแปลงครับอัลฟอนโซเดวิสโจซิฟสตานิซิชแล้วก็ฮิโรกิอิโตะนะครับวันนี้ยังคงเจ็บไม่พร้อมลงสนามนะครับนอกนั้นลงกันได้ครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรุกครับอย่างแฮร์รี่เคนแซกจานาบรีลุยดีแอสไมเคิลโอลิเซ่นะครับผมรวมไปถึงกองกลางอย่างเลออนกอเรสกาด้วยและที่ผมชอบมากคือคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับวันนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็นโจนาธานทาครับมาจับคู่กับคิมมินแจก็คืออาจจะพักทางด้านของไดโยอูปาเมกาโน่นั่นเองนะครับผมอันนี้คือตามการคาดการณ์นะครับส่วนฝั่งของแวนเดอร์เบรเมนทีมเยือนครับวันนี้กุนซือฮอสเตเฟนนะครับตัวเจ็บเนี่ยเพียบเลยฮะมหาศาลครับลากยาวมาเต็มไปหมดฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกองหลังตัวหลักอย่างแม็กซิมิเลียนบัวเบอร์ครับวันนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามยังคงเจ็บอยู่ฮะแล้วก็ยังมีกองกลางอย่างซามูเอลเอ็มบันกูล่านะครับผมที่เจ็บอยู่เหมือนกันมิเชลไวเซอร์ครับกองกลางตัวหลักของทีมอีกหนึ่งตัวก็ยังคงไม่พร้อมลงสนามครับโอ้โหนี่แค่บางส่วนนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าเบเมนไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าตัวที่แบบ ยังเป็นตัวจอมทัพของทีมครับอย่างทางด้านของโรมาโนชมิดนะฮะวันนี้พร้อมลงสนามได้อยู่นะครับแต่บอกตรงๆนะแบกเหนื่อยเลยครับผมเพราะว่าไอตัวหลักๆที่แบบมันจะมาประคองทีมได้มันเจ็บกันไปเยอะมากจริงๆครับทำให้เซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นเด่นมาอีกตัวอย่างมาโก้ฟรีเดลเนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมาซึ่งวันนี้ก็ลงสนามได้นะครับผม แต่วันนี้ครับบุกเยือนเสือใต้ฮะโอ้โหผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ มันน่าจะยากครับแล้วยิ่งเบรเมนผมเห็นเกมรับนี่เปื่อยยุ่ยเหมือนกระดาษทิชชู่เปียกน้ำครับวันนี้เจอกับพี่เสือครับต่อให้พี่เสือเล่นเบาๆผมว่ายังไงก็กดได้อยู่หมัดนะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงต้องขออภัยครับแต่ด้วยความที่มันเหนือชั้นกว่าเยอะเหลือเกินครับแล้วยิ่งผมดูเกมโอ้โหเกมรุกเบรเมนมันก็ไม่ได้เรื่องด้วยนะมันไม่ใช่แค่เกมรับอย่างเดียวครับเกมรุกก็แย่ด้วยวันนี้นึกไม่ออกครับว่าจะเอาอะไรไปสู้กับเสือใต้จริงๆแล้วเกมอย่างของเบรเมนเนี่ยแมตช์ก่อนเนี่ยมีชนะกัดบัตร 4-0 นี่มันเป็นภาพลวงตานะผมพูดเลยเพราะว่ากัดบัตรกับบาเยิร์นนี่มันเทียบกันไม่ได้จริงๆครับเอาเป็นว่าวันนี้เสือใต้ถล่มแหลกแล้วกันนะต่อให้เป็นทีมผสมยังไงก็ตามแต่เชื่อว่าจะมี rotation ผู้เล่นนิดนึงนะด้วยความที่แบบ ตารางมันค่อนข้างจะแน่นนะแต่ผมว่าก็ยังเหนือกว่าเบรเมนมากมายมหาศาลครับวันนี้น่าจะยิงทะลุได้ครับเปิดมาเนี่ยต่อแพงมากนะ3ลูกถ้วนครับ ไม่คิดว่าจะได้เห็นอัตราต่อรองที่แพงขนาดนี้ในทีมลีกเดียวกันแต่ฟอร์มพี่เสือณขณะนี้ยังไงก็กินขาดครับผมอยู่ต่อเสือใต้บาเยิร์นได้เลยฮะถัดมาคู่ที่3ไปดูลีคเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ตี 1:45 นาทีครับวันนี้สตาร์บุกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับผมทางฝั่งสตาร์บุกเนี่ยต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลมาได้ฟอร์มดีเลยนะครับ5นัดเนี่ยพวกเขามี12คะแนนนะครับยิง8เสีย5ประตูได้เสียบวก3ซึ่งถ้าดูจากตารางคะแนนครับที่1โมนาโกไล่ลงมาจนถึงอันดับ4อย่างสตาร์บุกเนี่ย12คะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับผมต่างแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองนะฮะฟอร์มดีครับผม5นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของสตาร์บุกเนี่ยชนะ4และแพ้แค่เกมเดียวครับคือการบุกไปแพ้โมนาโกทีมจ่าฝูง2-3นะครับ2เกมล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเลออาฟ 1-0 ตามด้วยบุกไปเอาชนะปารีส FC ครับ3-2นะครับ มาดีเลยฮะส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่6ครับ5นัดมี9คะแนนนะฮะยิง10เสีย4ประตูได้เสียบวกอยู่6ลูกนะครับผมมีแมตช์ที่แพ้บ้างอะไรบ้างนะครับ5นัดหลังสุดครับรวมทุกรายการทั้งฟุตบอลยุโรปด้วยพวกเขาชนะ3แพ้2นะครับเป็นการชนะและสลับแพ้กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมในยุโรปเนี่ยมีบุกแพ้มาดริด1-2และเกมล่าสุดนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชได้นะฮะ1-0นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ได้ใจผมมากเลยนะฮะส่วนการเจอกันของทั้ง2ทีมครับฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าสตาร์บุกทำได้ดีกว่านะเกมในบ้านสตาร์บุกที่สนามแห่งนี้ฤดูกาลก่อนสตาร์บุกเชิญชนะมักเซ 1-0 ครับส่วนเกมที่บ้านมักเซเนี่ยสตาร์บุกก็บุกไปยันเสมอได้ด้วย1-1และที่น่าประหลาดใจมากๆเลยนะครับย้ำว่ามากๆเลยครับการเจอกันของทั้งคู่6นัดหลังสุดครับเสมอไป5เกมครับสตาร์บุกชนะ1เกมนั่นหมายความว่ามักเซไม่เคยเอาชนะสตาร์บุกได้เลยนะครับผมในช่วง3ฤดูกาลที่ผ่านมาอันนี้แอบเซอร์ไพรส์จริงๆครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นสตาร์บุกครับกุนซือเลียมโรซิเนียนะครับผมจะไม่มีทางด้านของแรบบี้เอนซีกูล่านะครับผมกองกลางของทีมนะฮะวัย19ปีนี่ทีมชาติฝรั่งเศสชุด U19 ด้วยนะครับโดนไล่ออกไปเมื่อแมตช์ก่อนนะครับวันนี้ติดโทษแบนนะครับผมลงสนามไม่ได้ และอีกหนึ่งกองกลางทีมชาติสวีเดนครับวัย 23 ปีตัวนี้ได้รับจับตามองจากหลายทีมในยุโรปครับอย่างเซบาสเตียนนานาซี่นะฮะเสียดายครับวันนี้ก็เจ็บเหมือนกันลงสนามไม่ได้ครับแต่ตัวผู้เล่นรายอื่นครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะลงสนามมาได้ทั้งหมดครับโดยเฉพาะแผงเกมรับครับมาบาดูซาเนี่ยเล่นได้โดดเด่นมากๆนะครับวันนี้ลงสนามได้ครับแล้วก็มีตัวเก่าอย่างเบนชีเวลด้วยนะฮะนี่ย้ายมาเล่นแบ็กซ้ายให้กับทางฝั่งสตาร์บุกแล้วนะครับและกองหน้าอย่างเคนรี่แปสนะครับผู้ทำประตูชัยเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็ลงสนามได้เช่นกันนะฮะหลายๆตัวเราคงไม่รู้จักหรอกนะเอาเป็นว่าวันนี้สตาร์บุก full team ผมบอกแค่นี้แล้วกันนะครับส่วนฝั่งของมาร์เซย์ครับโรเบโตเดเชบี้นะครับผมจะไม่สามารถใช้งานทางด้านของฮาเมดจูเนียร์ตาเร่นะครับผมกองกลางไอวอรี่โคสได้เป็นแค่รายเดียว ขณะที่ทางด้านของจอฟฟี่คอนด็อกเบียเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นสภาพทีมของมาร์เซย์ถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับผมไล่แต่ผู้รักษาประตูนะครับอย่างโรลี่ไปจนถึงเกมรุกอย่างโอบาเมยังครับทิโมธีเวอาร์เมสันกรีนวูดนะครับผมกองกลางอย่างปีอามิลฮาเบียกแล้วก็ทางด้านของคอนเตอร์เบียถ้าลงสนามได้นะฮะวันนี้ก็จะลงกันครบครันเลยนะครับผมเบนจามินปาวาก็มาเล่นแบ็คขวากับมาร์เซย์แล้วนะครับต้องบอกว่าคุณภาพของทีมมาร์เซย์เหนือกว่าแน่นอนเพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็อาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้างแต่2เกมหลังสุดผมพูดเลยว่ามาร์เซย์ฟอร์มฟื้นจริงๆครับแพ้มาดริด 1-2 ที่เบอร์นาบิวนี่คือเล่นดีมากนะบอกเลยว่าโอ้ถ้ามาดริดนี่ไม่ใช่เป็นนักเตะระดับ world class นะครับผมว่าแพ้ไปแล้วครับผมรวมไปถึงแมตช์ล่าสุดที่เล่นเอาชนะ เปแชร์ด้วยนะครับถือว่าเล่นแบบด้วยชนะด้วยแท็กติกจริงๆครับอาจจะครองเกมได้น้อยกว่าแต่ขึ้นมาแต่ละทีเกมรุกทรงประสิทธิภาพเหลือเกินผมมองว่าวันนี้สตาร์บุกเล่นในบ้านเนี่ยจะมาตั้งเกมรับก็คงไม่ใช่ทีครับต้องเปิดเกมรุกสู้กับมาร์เซย์บ้างซึ่งตรงนี้จะทำให้ช่องว่างของเกมรับเนี่ยเกิดขึ้นดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่ามาร์เซย์เนี่ยน่าจะไม่แพ้กลับไปเป็นอย่างน้อยนะครับเต็มที่ก็แค่เสมอเท่านั้นนะครับเลยเปิดมาเนี่ยต่อปปผมถือว่ารับได้เลยนะเสมอเสียครึ่งเพราะผมมั่นใจว่ามาร์เซย์ไม่แพ้แน่นอนนะครับคู่นี้ขอเชียร์โอลิมปิกมาร์เซย์ทีมเยือนราคาต่อปปนะครับไม่เสียครึ่งก็กินเต็มเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะ ถัดมาคู่ที่4ครับไปดูศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างนะครับวันนี้กีโรนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอนเวลา 2:00 ตรงนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นกิโรนาครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยครับผ่านมา6เกมพวกเขามีเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับจากการเสมอ2และแพ้4ครับยิงได้3เสีย16ประตูได้เสียติดลบ13ลูกครับตอนนี้เสียประตูเยอะที่สุดในลีกเลยนะครับผมโดยเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเสมอแอตเลติกบิลเบาได้1-1อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเหมือนว่าฟอร์มจะฟื้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันครับแต่ก่อนหน้านั้นไม่ไหวจริงๆฮะและที่น่ากังวลมากไปกว่านั้นครับคือเกมในบ้านของพวกเขาฤดูกาลนี้3เกมแพ้รวดนะครับแพ้ราโย 1-3 แพ้เซบีย่า 0-2 และแพ้เลบันเต้ 0-4 แพ้เละๆทั้งนั้นเลยครับขณะที่ทางฝั่งของเอสปันยอนครับฤดูกาลนี้เปิดมาได้ดีเกินคาดครับตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับที่4ของตารางนะครับ6นัดมี11คะแนนครับยิง10เสีย9ประตูได้เสียบวก1ลูกนะครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดครับคือการชนะ3เสมอ1แพ้1แต่2เกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยแพ้มาดริด 0-2 ในเกมเยือนครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียเกมล่าสุด2-2นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกมยากทั้ง2เกมนะโดยรวมครับเอสปันยอนถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ฤดูกาลก่อนเจอกันเนี่ยเสมอกันทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับบ้านเอสปันยอนจบ 1-1 ครับส่วนบ้านกิโรนาจบ 0-0 นะครับผมถ้าย้อนกลับไป 2 ฤดูกาลก่อนนู้นครับกิโรนาเป็นฤดูกาลที่พวกเขาได้ไปฟุตบอลยุโรปเนาะฟอร์มดีครับเล่นในบ้านเอาชนะเอสปันยอน 4-1 ส่วนบ้านเอสปันยอนเนี่ยเสมอกัน0-0นะครับผม ประมาณนี้นะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้ง2ทีมครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นกิโรนาของกุนซือมิเชลครับตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผมน่าสงสารเลยต้องรอเช็คความฟิตของอาเบลรุยส์นะครับแล้วก็วิกเตอร์ซิกันคอฟขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์บีกับโทมัสเลอมาเนี่ยเจ็บแน่นอนลงสนามไม่ได้ 100% นะครับผมส่วนตัวหลักๆที่ลงสนามได้วันนี้ครับก็จะเป็นกองกลางนะครับอย่างแอสเซลวิเซลนะครับผมใครจำกันได้บ้างนะ กองกลางตัวเก่าทีมชาติเบลเยียมนะครับผมวันนี้ลงสนามได้ในวัย 36 ปีนะครับนอกจากนี้แล้วก็มีแดนนี่บินครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 35 ปีอดีตทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะฮะนี่ต้องบอกว่ารวมดาวโรยนะครับไว้ในทีมเลยสำหรับทางฝั่งกิโรนานะครับแล้วก็จะแทรกด้วยพวกนักเตะดาวรุ่งนะครับอย่างแบรนด์กิลแล้วก็ทางด้านของเจสเซอร์อัสปรินยานะครับ ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆของทางฝั่งกิโรนาส่วนทางฝั่งของเอสปันยอนนะครับผมกุนซือมาโนโลกอนซาเลสวันนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับผม full team มากๆครับผู้รักษาประตูอย่างเดมิโตรวิชวันนี้ลงสนามได้นะครับรวมไปถึงเกมรุกนะครับผมไอตัวหลักๆนะฮะอย่างทางด้านของปูอาโดแล้วก็โรเบโตเฟอร์นันเดสนะครับแถมกองกลางอย่างเอสโปซิโตวันนี้ก็พร้อมลงสนามได้ทั้งหมดครับ full team กว่านี้ไม่มีแล้วสำหรับเอสปันยอนครับถึงว่าทำไมผลงานดีเหลือเกินซึ่งวันนี้เอาตรงๆเลยผมก็ชอบเอสปันยอนมากกว่าทางฝั่งกิโรนานะครับแต่ด้วยความที่กิโรนาเนี่ยมันเล่นในบ้านนะครับผมวันนี้ก็เลยเป็นต่ออยู่นิดๆตามทรงครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มจริงๆนะครับเอาตรงๆเลยครับผมคือผู้เล่นแกนหลังกิโรนาคือผู้เล่นอายุเยอะครับไม่ใช่ผู้เล่นวัยรุ่นหรือว่าผู้เล่นวัยแบบ20กว่าๆ30 ต้นๆนะครับผมว่ามันพึ่งพายากครับและเอสปันยอนยิ่งตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีด้วยผู้เล่นก็สมบูรณ์ด้วยนะครับผมว่ายังไงก็ไม่แพ้ต่อให้สถิติ head to head กิโรนาที่ผ่านมาจะดีกว่าครับแต่นั่นคืออดีตครับณตอนนี้ผมว่ากิโรนาเนี่ยอาจจะต้องมีการช้อปปิ้งตลาดช่วงหน้าหนาวซะหน่อยไม่งั้นตกชั้นแน่นอนนะครับเปิดมาเนี่ยเจ้าถิ่นกิโรนาต่อเสมอครับผมคู่นี้อยู่เอสปันยอนทีมเยือนได้เลยผมว่าเต็มที่ก็แค่เสมอไม่น่าจะแพ้กลับไปนะครับแต่ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับสกอร์สูงต่ำ2ลูกครึ่งด้วยความที่ทั้ง2ทีมเองเนี่ยก็น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวนะครับประกอบกับฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกันก็ออกสกอร์ต่ำด้วยกันทั้ง2ทีมเลยนะฮะขออภัยทั้ง2ครั้งเลยดังนั้นผมว่าวันนี้ทรงน่าจะออกต่ำอีกครั้งนึงครับคู่นี้อยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งปีก1บินด้วยแล้วกันสรุปคู่นี้นะครับรองทีมเยือนเอสปันยอนราคาเสมอและสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งครับและคู่สุดท้ายครับเราไปที่ลีกาโปรตุเกสกันบ้างนะครับผมเวลา 2:15 น.ครับวันนี้เหยี่ยวลิสบอนครับเบนฟิก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกิลวินเซนนะครับอันดับปัจจุบันของเบนฟิก้าอยู่ที่อันดับ3ครับ6นัดพวกเขามี14คะแนนยิง11เสีย3ประตูได้เสียบวกอยู่8ลูกนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าฟุตบอลยุโรปเสียทรงนิดนึงกับการแพ้คาราบักคาบ้าน2-3นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเล่นในลีกครับก็ชนะนะครับผมทางด้านของ AFS ได้ในเกมเยือน3-0และล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับรีโออาฟ1-1นะครับไม่รู้ว่าจะเป๋หรือเปล่านะทางฝั่งของเบนฟิก้า ส่วนฝั่งของกิลวินเซนครับฤดูกาลนี้ถือว่ามาได้ดีเลยทีเดียวครับพวกเขารั้งอยู่ที่4ครับต่อตูดเบนฟิก้าแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับ6นัดมี13คะแนนครับยิง7เสีย2ประตูได้เสียบวก5อาจจะยิงได้น้อยแต่ว่าก็เสียประตูน้อยเช่นกันนะครับและที่สำคัญ3เกมหลังสุดครับฟอร์มโคตรดีเลยครับชนะรวดทุกเกมครับเปิดบ้านชนะโมเรเรนเซ่2-0 บุกชนะบราก้า 1-0 และล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเอสโตริลไป2-0ครับเท่ากับว่า3นัดหลังสุดชนะรวดแบบเก็บ clean sheet ล้วนๆเลยครับผมถ้าย้อนกลับไปอีก1เกมก่อนหน้านั้นเนี่ยมีบุกเสมอฟาร์มาริเกา0-0ด้วยนะฮะเท่ากับว่าฤดูกาลนี้แพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็เสียประตูแค่เกมเดียวคือการแพ้ปอโต้0-2นะครับผมโอ้ต้องบอกมาดีเกินคาดนะฮะแต่ถ้าพูดถึงสถิติ head to head ครับต้องบอกว่าเบนฟิก้ากินขาดครับ5ครั้งหลังสุดที่เจอกันเบนฟิก้าชนะได้ทุกเกมครับฤดูกาลก่อนเนี่ยก็ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับแบบถล่มทลายนะครับเกมเหย้าชนะ 5-1 ส่วนเกมเยือนบุกชนะ 3-0 ครับผมโอ้โห head to head นี่สู้กันไม่ได้จริงๆนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมเจ้าถิ่นเบนฟิก้าครับกองหน้าที่เพิ่งซื้อมาใหม่อย่างบรูมานะครับเจ็บครับลงสนามไม่ได้นะฮะรวมถึงกองกลางอีกหนึ่งตัวที่ซื้อมาใหม่ฤดูกาลนี้ด้วยอย่างมานูนะครับย้ายมาจากวิตอเรียกิมาไรส์นะครับวันนี้ก็เจ็บลงสนามไม่ได้เช่นกันครับเท่ากับว่า2นักเตะใหม่ครับผมเจ็บหมดเลยฮะและอีกหนึ่งตัวครับกองหลังอย่างอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมนะฮะตัวทีมชาติเดนมาร์กก็เจ็บเช่นกันครับยังดีหน่อยครับตรงที่เกมรุกของพวกเขาเนี่ยยังคงอยู่กันครบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกองกลาง playmaker ทีมชาติยูเครนนะครับย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตอย่างจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับเล่นโดดเด่นมากครับใส่เบอร์ 10 วันนี้พร้อมลงสนามได้นะครับและกองหน้าทีมชาติกรีซอย่างวอเจลิสพาฟลิดิสนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามได้เช่นกันฮะขณะที่ทางฝั่งของกิลวินเซนต์ทีมเยือนนะครับผมคือต้องบอกว่าตัวเจ็บมีแหละ 2-3 ตัวแต่ไม่ใช่ตัวหลักของทีมเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ใช้เป็นหลักๆวันนี้พร้อมลงสนามมาได้แบบครบครันนะครับผมและตัวที่โดดเด่นถือว่าเซอร์ไพรส์มากครับก็คือกองหน้าบราซิเลียนอย่างพาโบลนะครับในวัย 21 ปีครับเล่นดีดีครับลง 6 นัดยิงไป 4 ลูกแล้วนะฮะทั้งที่ฤดูกาลก่อนก็ไม่ได้เล่นดีแบบนี้ครับแต่ฤดูกาลนี้มาเนี่ยระเบิดฟอร์มมากเดี๋ยวรอดูว่าค่าตัวจะขึ้นมากขนาดไหนครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีทางด้านของหลุยส์เอสเตเวสครับผม playmaker หมายเลข10ของทีมแล้วก็ปีกขวาบราซิเลียนอีกหนึ่งตัวอย่างมูริโลเดอซูซ่าอีกด้วยนะฮะคือนักเตะบราซิลครับพวกแบบตัวเกรด B เกรด C อะไรเงี้ยเยอะครับผมแม้กระทั่งผู้รักษาประตูครับยังเป็นบราซิเลียนเลยครับดาซิวาเวนตูรานะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าพลังบราซิเลียนครับวันนี้เนี่ยจะยันเหยี่ยวลิสบอนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าการบุกมาเยือนที่รังเหย้าของเบนฟิก้านะครับบอกเลยว่าเป็นรองเยอะแน่นอนครับสถิติพวกเขาก็สู้ไม่ได้แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาสู้ได้ในช่วงนี้ครับก็คือว่าฟอร์มการเล่นครับเกมรับถือว่าเหนียวแน่นเหลือเกินครับผมใครก็เจาะยากครับและการชนะบราก้าเนี่ยก็เป็นตัวบทพิสูจน์อย่างหนึ่งครับว่าพวกเขาสามารถเจอกับทีมระดับนี้ได้สู้ได้อย่างแน่นอนนะฮะวันนี้เจอเบนฟิก้าอาจจะสู้เหนื่อยหน่อยแต่ด้วยความที่เบนฟิก้าเองเนี่ยตารางการแข่งขันก็ค่อนข้างชุกครับสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นเขาเรียกว่าความฟิตเนี่ยก็อาจจะสู้ทางด้านของกิลวินเซนต์ไม่ได้นะฮะอีกทั้งกิลวินเซนต์ถ้าตั้งรับดีๆผมว่าเบนฟิก้าในช่วงหลังๆเกมรุกเนี่ยก็ถือว่าแอบตื้ออยู่เหมือนกันเชื่อว่าวันนี้ถ้าจะชนะคงทำได้แค่เฉือนเอาชนะเท่านั้นไม่ได้ขาดลอยอะไรครับเรเปิดต่อมาลูกครึ่งส่วนตัวมองว่าแอบแพงไปนิดนึงครับเพราะแอบไปดูฟอร์มของกิลวินเซนต์แล้วเล่นดีจริงคู่นี้ขอเลือกอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนกิลวินเซนต์ราคาลูกครึ่งนะครับเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดครับผม ครบถ้วนวันนี้ทั้ง 5 คู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกครับอยู่ต่อทเวนเต้ราคา 1 ลูกถ้วนแบบเบาๆ แต่เน้นหนักๆไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ครับ ตัวที่ 2 ต่อบาเยิร์นได้เลยครับ 3 ลูกถ้วนน่าจะยิงขาดครับ ตัวที่ 3 กลั้นใจต่อมักเซนะครับราคาปอปอตัวที่ 4 ครับรองเอสปันยอนทีมเยือนราคาเสมอและสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งครับปิดท้ายด้วยตัวที่ 5 ครับอยู่รองกิลวินเซนต์ทีมเยือน ราคาลูกครึ่งเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันในวันพรุ่งนี้ละกัน วันนี้ถือว่าแบบ soft ๆเบาๆนะเพื่อนๆนะลงทุนกันแบบเบาๆเก็บทุนไว้ช่วงเสาร์อาทิตย์ดีกว่า ตัวเลือกมันเยอะกว่านะครับผม และฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะฮะสายเซียนทั้งหลายเตรียมตัวชิง iPhone จากผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมี iPhone มาแจกทุกคนแน่นอน ฝากกดติดตามไปได้เลยนะครับ กด subscribe ช่องของเซียนบูมบอลเต็งเอาไว้ได้เลยนะครับ และฝากไปด้วยสำหรับหลังบ้านครับไลน์แอดบอล88ครับอยากสมัคร VIP อยากพูดคุยนะครับผมอยากสมัครลงทุนทางด้านกีฬาทักมาคุยกันได้ผมและทีมงานยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ